สวัสดีครับ อยู่กับผมแซม วิ่งครับ วันนี้จะพามาดูอาลุยกับอาติ๊กมาทำอะไรอยู่นี่ ไหนมันบอกว่ามันได้ปลา โอ้ ลงจับปลาใหญ่เลย ไหนปลาเยอะไหม โอ้ โคลนออกไปเต็มเลย เขียวเล่นโคลน โอ้ นี่ นี่ ปลา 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 ปลาเยอะเลย ไหนปลา ติ๊กได้เยอะไหม
ได้กบสองตัว
ได้กบสองตัว ในกบ
ลุย
ไอ้ลุย เอ็งก็ถอดกางเกงก่อนวะ
มันมีแต่บ็อกเซอร์
เออ ก็เหลือแต่บ็อกเซอร์เลย ลงไปเลย มันจะเปื้อนกางเกงเองดิ
มันเปื้อนแล้ว ไม่ต้องกลัว
ไหนมีอีกไหมตู่
ไม้มาเลยเนี่ย
โอ้ ช่างเขียวออกไปหมดแล้ว มีไหมนี่ หมดยังนี่ ไอ้ปลา เฮ้ย นี่ นี่ ติ๊ก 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 ปลาน้อย ปลาน้อย โอ้ โอ้ มันแรงจังเลย มีอีกไหมตู่ โอ้โห ช่างเขียวเล่นโคลนอีกแล้ว มีไหม
ไปกับปุกกี้หมดแล้ว
ไปกับปุกกี้หมดแล้ว มีไหม โอ้โห โคลนเยอะจัด โคลนที่ไหนมีใครอยากได้ไหมครับเนี่ย <laughs> ที่ไหนอยากได้ขี้โคลนบ้าง เออ ขี้โคลนโคตรลึกอ่ะ เล่นโคลนแล้วพี่น้อง นี่มาดูน้องเขียวเล่นโคลนกันครับ โอ้ ติดแข้ว มันติดแข้ว ไหนเอ็งเอาไปทำอะไรกินนี่ ไอ้ติ ไอ้ลุย ลุย เอ็งเอาไปทำอะไรกิน ฮะ ไม่รู้เหมือนกัน เอาไปป่นบ่ <laughs> FC ครับนี่ เอ็งมาจากอะไรนะ ถิ่นหัวหน้าโจรใช่ไหม ฮะ นี่ครับ มาจากถิ่นหัวหน้าโจรโคกระเหย
เอาปลาผมไปหมดเลย
เอาปลาผมไปหมดเลย ทำไงล่ะทีนี้ มันไม่มีแล้วได้ดิ
ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว โอ้โห โยนลง โยนมันลง โยนมันลง <laughs> เอามันลงไป <laughs> เอาขี้โคลนออกไปให้หมด นี่ครับ รีดมา รีดมา เล่นขี้เลนอีกแล้ว หมดแล้วลุยเอ้ย ไม่มีปลาแล้ว
จริงอะ เต็มรุ่นเนาะ ทางไอ้จริงเลยนะจริงเนาะ ให้หมดเลย
แล้วเอ็งไม่ลงไปจับตู่
ครั้งแรกยังกล้าๆ กลัวๆ ไม่กล้าลงไป ตรงมันลึก
ตรงมันลึก ไหนเอ็งลองโดดโชว์หน่อยดิ ลึกแค่ไหน <laughs> อันนี้เอาไปปั้นคูครับ ปั้นคูสระ ขี้เลน รีดมา รีดมา โอ้ เอา เนี่ย เสี่ยเกาะมาแล้ว โอ้ ได้ผู้จักเที่ยวแล้วครับเนี่ย หืม ผู้ละห้าเที่ยว คือได้น้อยแท้ ฮะ คุณว่าอะไรนะ น้าเซ็ก มัวแต่รอผมเหรอ รอผมทำไมอ่ะ อ๋อ รอกิน ไอ้ลุยไปไหนหนู
ลงไปเลย
ลงอาบน้ำ อาบน้ำ กระโดด กระโดด โดดเลย กลัวอะไรวะ
ลงเลย ว่ายน้ำเลย
ไอ้ติ๊กกระโดดน้ำโชว์หน่อยสิ นี่ ตัวกระโดดน้ำของแท้ โอ้ ตกซะเนาะ ดูมันทำ
เลย ลงมุดไปเนี่ย
อาบน้ำเลย ฮะ ไม่จมบ่ บ่จมดอก อู้ ส่ำนี่บ่มื่นดอก ต้องเอาขี้ตมไปปูทาง จะได้ช็อตเด็ดกัน เนี่ยครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย